ครับ สวัสดีนักศึกษาสำหรับ สำหรับวิดีโออันนี้จะเป็น เป็น part ที่สองนะครับของบทที่หนึ่งในวิชาวิจัยและนวัตกรรมทางการพยาบาลนะครับ ใน part ที่สองนี้เราจะพูดถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลหรือ evidence based nursing นะครับ เอ่อ <coughs> evidence based nursing ก็คือหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลนะครับ อย่างที่เราเกริ่นไว้ในวิดีโอที่แล้วนะครับว่าก็คือเป็นการที่ evidence based เนี่ยเราจะสื่อสารไปถึงเรื่องของผลงานวิชาการนะครับ ผลงานวิชาการที่เป็น งานวิจัยนะครับ ที่เป็นนวัตกรรมที่เป็น อาร์ ทู อาร์ เป็น ซี คิว ไอ หรือว่าเป็น practice based practice อะไรต่างๆนานาทั้งหมดเนี่ยเรารวบเราเรียกรวมกันว่ามันเป็น evidence based nursing ทั้งหมด ซึ่งเป็นองค์ความรู้หรือหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าการที่เราจะได้ evidence based nursing ออกมาก็คือเราจะได้จากความเชี่ยวชาญของพยาบาลนะครับ แล้วก็การได้ผลงานวิจัยนะครับสองอย่างนี้รวมกันนะครับ เอามาผนวกกันมาผสมผสานกัน จนสามารถได้เป็นแนวปฏิบัติทางการพยาบาล ได้องค์ความรู้ทางการพยาบาลขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ evidence based nursing นะครับในการในการที่เราจะบอกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์ชนิดใดมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีการแบ่งระดับของ ของความน่าเชื่อถือของ evidence based ไว้หลายหลายแบบมากนะครับ ในในวันนี้ในสไลด์นี้ครูจะพูดถึง เฉพาะการแบ่งแบบ เจ็ด ระดับนะครับว่า evidence based เนี่ยแบบไหนที่มีระดับความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับใดนะครับ ซึ่งซึ่งการแบ่งครั้งนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด เจ็ด ระดับ ดังนั้นเรามาดูระดับที่หนึ่งก่อนนะครับ ระดับที่หนึ่งก็คือเป็นความน่าเชื่อถือที่สูงที่สุด ถามว่าระดับที่หนึ่งเนี่ย จะได้มาจากผลงานวิชาการหรือ evidence based แบบใดนะครับ evidence based ที่ได้มาจะต้องได้มาจากการศึกษาวิจัยแบบ systematic review หรือ meta analysis นะครับ systematic review หรือ meta analysis เนี่ยเป็นการทบทวนวิเคราะห์ สังเคราะห์ผลงานวิจัยหลาย ๆ เรื่องอย่างเป็นระบบ อันนี้ครูครูขยายความไว้ข้างล่างแล้วนะครับว่า งานวิจัยแบบ systematic review meta analysis เป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นการเอางานวิจัยหลาย ๆ เรื่องนะครับในที่ศึกษาในในประเด็นเดียวกันนะครับ ศึกษาในวัตถุประสงค์การศึกษาที่ที่ไปในทิศทางเดียวกันเรื่องเดียวกัน แล้วก็ มีการ ทบทวนวิเคราะห์ งานวิจัยเราเรา ต่างๆนั้นอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็นำเสนอผลออกมานะครับ ลักษณะนำเสนอออกมาเป็น เป็นเป็นผลลัพธ์ของลักษณะของการ สอดคล้องกันหรือไม่สอดคล้องกัน หรือว่ามีการใช้สถิติ ในการวิเคราะห์ ถึงความสอดคล้องถึงผลลัพธ์ทางการผลลัพธ์ของการศึกษาอันนั้นด้วยนะครับ แต่ในระดับหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็น systematic review หรือ meta analysis จากงานวิจัยเชิงทดลองที่เป็นแบบ อาร์ ซี ที เท่านั้นนะครับ แปลว่างานวิจัยทุกเรื่องที่เอามาสังเคราะห์ เอามารีวิวนะครับ เอามาวิเคราะห์เป็น meta analysis เนี่ยจะต้องเป็น อาร์ ซี ที เท่านั้น อาร์ ซี ที หมายถึงงานวิจัยที่ทำเป็น randomized control trial หรือ randomized control study ก็คืองานวิจัยเชิงทดลองที่มีการสุ่มและมีกลุ่มควบคุมนะครับ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปเรียนในบทที่ สี่ นะครับว่าเพราะว่าดีไซน์ของการวิจัยเชิงทดลองเนี่ยจะมีหลายดีไซน์นะครับ มีทั้งมีการสุ่มไม่มีการสุ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอยู่ในบทที่ สี่ นะครับ แล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่หนึ่งเนี่ยนอกจากงานวิจัยแล้วนะครับที่เป็น systematic review จาก อาร์ ซี ที นะครับ ก็จะเป็นแนวปฏิบัติทางคลินิกหรือ guideline นะครับก็อาจจะเป็น ซี เอ็น พี จี Clinical Nursing Guideline นะครับ หรือเป็น guideline ในการดูแลผู้ป่วยทั่วๆไป ซึ่ง guideline พวกนี้จะมีการสร้างและก็ทบทวนมาจากทบทวนจาก Systematic Review หรือก็ Meta Analysis เหมือนกันนะครับ เป็นการทบทวนมาที่ได้มาจากงาน อาร์ ซี ที เหมือนกันนะครับ อันนี้คือคือเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่หนึ่งมาดูระดับที่สอง ระดับที่สองกับระดับที่สามเนี่ยยังคงเป็นงานวิจัยเชิงทดลองอยู่นะครับ แต่สองกับสามเนี่ยต่างกันยังไง ระดับที่สองเนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงทดลอง อาร์ ซี ที ครับ เป็นเชิงทดลองแบบ อาร์ ซี ที แค่เรื่องเดียวนะครับ ถ้าวิจัยนั้นมีเป็น อาร์ ซี ที เนี่ยหนึ่งเรื่องเนี่ยเราถือว่าหลักฐานงานวิจัยนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือในระดับที่สอง แต่ถ้าเป็นระดับที่สามเนี่ยจะเป็นงานวิจัยที่เราเรียกว่า quasi experimental ก็คือเป็นกึ่งทดลองนะครับ เดี๋ยวความแตกต่างระหว่าง อาร์ ซี ที กับ quasi เนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนรายละเอียดในบทที่สี่ต่อนะครับฮะมาดูระดับที่สี่นะครับ ระดับที่สี่กับระดับที่ห้า ระดับที่สี่เนี่ยระดับที่สี่กับระดับระดับที่สี่เป็นงานวิจัยเชิงบรรยาย เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ได้จากงานวิจัยเป็นเชิงบรรยาย หรือการหรืองานวิจัยที่ไม่อาศัยการทดลองนะครับอ่าถ้าเป็นงานวิจัยเชิงทดลองก็จะอยู่ในในสองกับสามถูกไหมครับสองกับสามเนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงทดลอง แต่ถ้าเป็นสองเนี่ยก็เป็นวิจัยเชิงทดลองแบบ อาร์ ซี ที หนึ่งเรื่อง ถ้าเป็นสามก็เป็นวิจัยที่ไม่ใช่ อาร์ ซี ที เป็น quasi แต่เป็นทดลองเหมือนกันแต่อันนี้จะอยู่ในระดับที่สามแต่ถ้าเป็นระดับที่สี่ก็คือเป็นวิจัย แต่เป็นวิจัยที่ไม่ใช่การทดลอง แต่เป็นการวิจัยที่ไม่ใช่การทดลองที่มีการออกแบบงานวิจัยที่ดีนะครับ ต้องมีการการออกแบบงานวิจัยที่ดีนะครับ แล้วจะต้องเป็นงานวิจัยเชิงบรรยายที่เป็นแบบ Case Control Study หรืองานวิจัยที่เป็นแบบการติดตามไปข้างหน้ามีการ follow up กลุ่มตัวอย่างก็คือเราเรียกว่า cohort หรือ prospective นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นระดับที่สี่นะครับ จะต้องเป็นงานวิจัยที่ไม่ใช่ทดลอง แต่จะต้องมีแบบใดแบบนึงเป็นรูปแบบของการวิจัยที่ไม่ทดลองแบบใดแบบหนึ่งคือแบบ case control หรือเป็นแบบ cohort prospective นะครับ <coughs> ส่วนระดับที่ ห้า ส่วนระดับที่ ห้า เนี่ยเป็นงาน systematic review นะครับ เป็น systematic review เป็นก็คือเป็นการศึกษาวิจัยแบบที่กล่าวไปแล้วข้างต้นก็คือการทบทวนสังเคราะห์ เอาผลงานวิจัยหลาย ๆ เรื่อง เอามาสังเคราะห์วิเคราะห์นะครับ ซึ่งก็คือเอางานวิจัยแบบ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 ที่ไม่ใช่ทดลองอะครับ แล้วก็หรือเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเอามามาวิเคราะห์สังเคราะห์ ออกมาเป็นเป็นผลการศึกษา อันนี้ก็จะเป็นงานหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่ ห้า ส่วนหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่ หก ก็คือเป็นงานวิจัยเชิงบรรยาย หรืองานวิจัยที่ไม่ใช่การทดลอง หรืองานวิจัยที่เป็นเชิงคุณภาพหนึ่งเรื่องนะครับ อืมงานวิจัยเชิงบรรยายที่อยู่ในระดับ หก เนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยเชิงบรรยายหรือที่เป็นแบบ cross sectional study นะครับ ส่วนหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่ เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นการใช้เป็นเป็นความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิ อันนี้ก็จะเป็นความน่าเชื่อถือของหลักฐานเชิงประจักษ์ในระดับที่ เจ็ด นะครับ ทุกทุกทุกเอ่อทุกระดับก็มีความสำคัญที่เราจะนำนำมาเป็นเอ่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาทางสุขภาพ หรือการดูแลสุขภาพประชาชนหรือการพยาบาลได้นะครับอ่าสรุปอีกทีหนึ่งก็คือหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลเนี่ยแล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์หลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลก็มีทั้งที่เกิดจากการศึกษาวิจัยก็คือ research ถูกไหมครับ แล้วก็เกิดจากเป็นหลักฐานที่เกิดจากความเชี่ยวชาญด้วยนะครับ อันนี้ก็ก็จะกลายเป็น evidence based practice ตอนนี้ถ้าเราไล่ถ้าถ้าคุณจะลองไล่จากระดับ เจ็ด มานะเราอาจจะดูง่ายขึ้นอ่ะมาดูหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับ เจ็ด ก็คือเป็นความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญเป็นเป็นความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒินะครับ มาดูอันดับ หก ก็คือเป็นงานวิจัยเชิงบรรยาย หรือเป็นงานวิจัยที่ไม่ทดลองนะครับเอ่อสี่ ห้า หก เป็นงานวิจัยไม่ทดลอง หนึ่ง สอง สาม เป็นงานวิจัยทดลองนะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นงานวิจัยเชิงทดลอง สี่ ห้า หก เป็นงานวิจัยไม่ทดลอง แล้วก็ เจ็ด เนี่ยไม่ใช่งานวิจัยแต่เป็นความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับทีนี้เรามาดูว่า สี่ ห้า หก ต่างกันยังไง หก ก็คืองานวิจัยเชิงบรรยายแบบ cross sectional นะครับ เป็นงานวิจัยเชิงบรรยายแบบ cross sectional หรืองานวิจัยเชิงคุณภาพ หนึ่ง เรื่อง นะครับแค่แค่หนึ่งเรื่องแล้วเราก็ได้แล้วก็ก็จะถือว่าเป็นงานหลักฐานเชิงหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับหก อ่ามาดูระดับห้า ห้าเนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงบรรยาย อ่าหรืองานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ย อ่าเป็นการรีวิวเป็นการเป็นการรีวิว งานวิจัยนั้นอย่างเป็นระบบนะครับก็เป็นงานวิจัยเชิงบรรยายกับงานวิจัยเชิงคุณภาพ นะครับก็ อันนี้มากกว่าหนึ่งเรื่องแต่ถ้าระดับสี่เนี่ย ระดับสี่เนี่ยเอาเป็นงานวิจัยเชิงบรรยายนะครับอันนี้ไม่ทดลองเหมือนกันแต่เป็นการเป็นการรูปแบบการวิจัยที่เราเรียกว่า case control study หรือ การวิจัยที่เราเรียกว่าการศึกษาแบบติดตามไปข้างหน้าที่เรียกว่า cohort หรือ prospective หรือ long longitudinal นะครับอันนี้ก็จะเป็น งานวิหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่สี่ มาดูหลักฐานเชิงประจักษ์ หนึ่ง สอง สามก็คือเชิงทดลองถูกไหมครับ ถ้าคิดง่ายๆถ้าระดับที่หนึ่งก็คือ systematic จากงานวิจัย อาร์ ซี ที ก็แปลว่าการรีวิว อาร์ ซี ที มากกว่าหนึ่งเรื่อง การรีวิว อาร์ ซี ที มากกว่าหนึ่งเรื่องก็เป็นระดับที่หนึ่งนะครับส่วนระดับที่สองเนี่ย แค่ถ้า หลักฐานอันนั้นเป็นงาน อาร์ ซี ที เพียงหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เป็นระดับที่สองแล้ว ส่วนระดับที่สามเนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยเชิงทดลองเหมือนกันแต่เป็นงานวิจัยเชิงทดลองที่ไม่ใช้ อาร์ ซี ที ก็คือ เอ่อมีระเบียบหรือวิธีการทดลองที่ที่ มีมีคุณภาพหรือมีรายละเอียดน้อยกว่า อาร์ ซี ที ที่เราเรียกว่า quasi หรือว่าเป็นงานวิจัยกึ่งทดลองนะครับ แล้วระดับที่หนึ่ง นอกจากงานวิจัยที่เป็นรีวิว systematic review จาก อาร์ ซี ที แล้วพวกแนวปฏิบัติทางคลินิกทั้งหลายนะครับที่ออกมาเป็น guideline book หรือเป็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ระดับที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ สำหรับสไลด์ part ที่สองนี้นะครับที่เราพูดถึงของเรื่องของหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลก็ครูก็มาละพูดถึงเรื่องของการแบ่งระดับความน่าเชื่อถือดังนั้นในใบงานนะครับในใบงานที่วิเคราะห์สังเคราะห์งานวิจัยเนี่ยนักศึกษาก็ต้องสามารถจำแนกได้ว่า บทความวิจัยที่นักศึกษาเอามาวิเคราะห์เอามาเอามารีวิวเนี่ย เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ระดับใดนะครับซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นเจ็ดระดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในใบงานที่ครูได้มอบหมายให้ไปแล้วนะครับ โอเคสำหรับ part ที่สอง เรื่องของหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการพยาบาลครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน part ที่สามขอบคุณครับ